นี่ครับปลาบู่เหมือนมีแต่ใส่นี่เลยครับ มอง3 เซนเนาะ นี่ครับ นี่บอกมีแต่ใส่เดียวกันเบิดเลย เอ้าตัวนี้หลุดแล้ว ทั้งเทิงกับประมาณจังซี่แหละครับนี่ก็ใส่อันนี้ทั่วไป แล้วก็ตีนมันสิเป็นลูกตะกั่วตัวนี้หน่อยครับ บ่แม่นตะกั่วใหญ่บ่เด้ครับ ใส่ตะกั่วซ้ำนี่ ยามนั้นก็ ยามใส่ก็กำลงสิเลยครับ กำลงไหลไหลไหลออกจากกระตาเนี่ยเนาะไหลออกแล้วปุ๊บก็ไปถิ่มลงไปในน้ำมันก็สิพื้อออกสิ เห็นบ่ครับพื้อออกบัดยามยามก็ จุ่มจังซี่เลยครับ กำมันปุ๊บไล่เขาเลยเนาะครับเนาะง่ายๆเลยเด้ มองพอผมบ่จับเข่าเด้ นี่นะครับพ่อก็สิ วิธีเก็บมองของพ่อสาวสาวสาวขึ้นเอา แล้วก็เอาลงในกระตาเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนยามมื้อเช้าเด้อครับเด้อ เช้านี้มายามมองกับพ่อคือเก่าแล้วครับพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังขึ้นพู้นอยู่ทางพู้น เห็นแต่แสงเหลี่ยมๆครับ ผมมาฮอดห้วยแล้ว เช้านี้อากาศเย็นเย็นครับ คือเก่าครับ บ้านผมมันหนาวเนาะ พ่อเขาก็ออกมา พ่อเขาก็มาฮอดและขี่น้ำก้น พ่อ พ่อ นกเจ้าพ่อเห็นบ่นั่นง่อยโขยหมวกเด้อ นกเจ้าง่อยอยู่กงม่วง เห็นบ่ มาฮอดหม่องสิลงแล้วครับ พี่น้องครับ มาพี่น้องมาลุ้นเบิ่งมื้อนี้มอง3 เซน คลิปก่อนนี่มอง4 เซนปลา10 กว่าตัวนึงโอ้ คลิปนี้ก็เลย พ่อก็เลยเปลี่ยนมองเอามองเคยหมานมามอง3 เซนครับมาบัด โอ้เป็นหวัดเลยครับมันอากาศเย็น ปอมมองพออยู่ เอา มอง3 เซนเอาเริ่มนี่แล้วบ่พอ เออคือจังว่าพุ่นเนี่ยไปคือจังปอมอยู่พุ่นซะเนาะ ดึงเบิ่งซื่อๆนี่ มาพี่น้องมาลุ้นเบิ่ง มองหน่อยก็เมื่อวานเลยนี่ ระวังรอพอไปยามมาพี่ให้เขาเบิ่ง ผมเคลียร์เขียด ไส้เล่นได้3ตัวแล้วครับนี่ นี่ตัวหนึ่ง2ตัวก่อนลงน้ำไปแล้ว เอาทมไว้ โอ้ยเอาลุกขึ้นมาแล้วลงน้ำไป นี่ครับหาดทรายด้วยนี่ครับหาดทรายหน่อย มันของครับมันของใหม่หลายพอเขาก็ยามตะมุมนี่ไปหันมานี่10 กว่านาทีเลยเด้ นี่อยู่หมองพอ อยู่อย่างนี้เลย ก่อนที่มาของใหม่นี่ ติดเต่าตัวหนึ่งพอปล่อยแล้ว เต่าหน่อย พอเต่าใหญ่ก็บอกกินคือเอาครับปล่อยเบิด
ของแน่ๆเนาะหาคือ ว้า ติดงูวัน
บ่ติดมันมองหน่อยมันละติดงู
งูเหลือม เหลือมเรา
บ่มันข้างล่างก็มีอยู่บ่พอหรือหางมันขาวๆ
โอ้ย
สองตัวตายทั้งสองอยู่เฮียงกัน
กินปลาเข็งหน่อยตัวหนึ่ง
ปลดเหมาะงูแล้วงูสองตัวบ่หัน ติดอยู่ข้างกันเลย งูติดมองส่วนใหญ่มีแต่ตาย เพราะว่าได้ปรากฏตัวหนึ่งได้ปรากฏหน่อย พ่อนั่นอยู่ใต้ปลาคอได้นะพ่อ นั่นอยู่ใต้ขาเจ้านั่นขึ้นมาขันขาวแฟะเลย นี่อยู่ซื่อนี่ น่าจะปลาคอ ตัวใหญ่เติบอยู่เด้ ใส่ดูยกขึ้นมาเบิ่งดูใหญ่ซ้ำใด นั่นแหละอยู่นั่นอยู่หน้าขาเจ้าเลย แม่นบ่
คอคือปลาโด
แม่นบ่
ปลาโด
ปลาโดหน่อยบ่ อ๋อ
นกยาวๆปลาโด
มันส่งคือกันนะเลยว่า ปลาหากินอยู่ฝั่งมันก็เลยเนาะ
ปลาโดน้อย
ปรากฏตัวใหญ่บ่
บ่ ใหญ่
เออบ่มันอยู่เลือกกระบวนหรอกบ่ เดี๋ยวครับไปปลดจังเบิ่ง นี่แหละครับพ่อก็สิ วิธีเก็บมองของพ่อ พ่อสาวสาวสาวขึ้นเอา แล้วก็เอาลงในกระตาเลยครับ สิบ่ได้จับขาวทั้งเทิง
มันเฒ่า
สิได้บอกน้าโอได้เนี่ยว่าเฒ่าอยู่ซื่อใด น้าโอแฮ่งถามหาอยู่ หาวังเฒ่า โอ้ แสดงว่ายาวเติบอยู่เด้ หม่องเฒ่าอยู่พุ้นพ่อเนาะ จากนี้ไป 2 เมตรพุ้นเด้นี่ จากหม่องเห็นทีแรกๆ พุ้นน่ะ เขียวเต็มมองเลย โอ้ ช่วงนี้บ่ค่อยติดปลาเว้ย มันแปนบ่พ่อ เนาะ สาวจากมุมนี้ไปบ่ค่อยติดปลาเลย แต่ว่าเฒ่าหลายอยู่เด้นั่น
เฒ่าแก่ สองก็มี
เพราะว่ามันไปติดอยู่ฝั่งครับ ช่วงกลางๆ บ่ติดเลย ปลาหลาดก็ติด ปลาหลาดหรือปลากระทิงครับ ภาษากลางเอิ้นปลากระทิง มีปลาหลาดติดพร้อมอยู่มุมฝั่งทาง
ปลาบู
ปลาบูอีก โอ้ สองตัวแล้วเว้ย เฮี้ยงกันอยู่หั่น กับปลาหลาดตัวหนึ่ง เป็นสามอยู่มุมนะ นกเขาก็ขันดีครับ ยับลงมาช่วงกลางๆ บ่ค่อยถืกแล้ว พอสาวเอา สาวเอา สาวมองขึ้นเก็บเลย
ว่าช่วงนี้บ่ถืก มันก็บ่ถืกเลยแท้
แต่เก่าเขามาจอบยิงปลาหมอนี่เนี่ย แถวจะลงบ่อนดีดีเด้พ่อ แถวจะลงบ่อนดีครับเนี่ย ปลานี่แหละ อยู่เวิ้งนี่แหละ เวิ้งกว้างๆ เพราะว่าเลยขึ้นไปนี่มันเป็นอันต้นบักเดื่อครับ ผมมาจอบยิงปลาประจำได้อยู่ฝั่ง เลยหม่องพ่ออยู่นะ ไปหน้อยหนึ่งบักเดื่อตกปุ๊บปักปุ๊บปักอยู่เด้ ตั้งแต่นั่งอยู่นี่ก็ได้ยินเสียงมาดู นี่ นี่ครับบักเดื่อเห็นบ่ลอยมา นี่แหละพุ่มหนึ่งที่ผมมาจอบ จอบยิงปลาโดครับ นี่แหละ พุ่มนี้ก็มี มารอบ่เห็นแล้ว บัดมันไปบ่ได้ แถวพุ้นมันหก รอแต่พ่อกลับมาครับ อีกไกลเติบอยู่เด้ พ่อยามแล้วล่ะครับ กลับมาแล้ว บ่หมานว่าซั่น พ่อว่าบ่ค่อยได้หลายเลย จากแถวนี้ไปพูนฮอดพูนฮอดสุดทั้งผลมองผมไปบ่ได้ บ่ค่อยมีป่าพอว่า นี่ป่ามันติดแต่อยู่นี่น้อยเดียวจากหม่องเริ่มต้นมาหามุมแถวนี้หม่องหกๆนั่นเด้
ดึงไป โอ้ยเอา
มึงจะฮอดบ่มีป่าเลยครับทั้งเทิง ข่อยเทิงบ่นี่ โอ้ไส
จะทางคุณไส้นะ
เดี๋ยว
ไปคุณเลย
บางเดียวครับทั้งเทิงฮอดบ่เห็นปลาจักโต ปลาติดแต่ช่วงแรกๆนี่อยู่มุมจ้อๆนี่น้อยเดียวเท่านั้นโอ้ยแถวนึงมีแต่ยายไปหม่องละโตสองโตก็ปลาบูน้อยเพราะว่า ปลาบูสิน้อยก็คลิปก่อนอยู่ครับ เดี๋ยวฮอดบ่เห็นปลาเนาะโอ้ แต่นายเนาะ คนลงหนาวจนสั่น ไปพี่น้องไปเข้าบ้านนี่ก็ได้ไปปลดมองให้เบิ่งครับว่ามันสิได้ น้อยได้หลายแต่ว่าปลามันบ่ใหญ่ทอมื้อวานดอก บ่ทอคลิปก่อนดอกเพราะว่า มอง3เส้นครึ่งโอ้3เส้นกับ4เส้นครึ่งเนาะขนาดปลาก็สิต่างกันแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับปลาบูเหมือนมีแต่ใส่นี่เด้อครับ มอง3เส้นเนาะ นี่ครับ นี่บอกมีแต่ใส่เดียวกันเบิดเลยเอ้าตัวนี้รุดแล้ว แต่ปลาบูใส่ เนี่ยมื้อนี้ปลาหน่อยครับ ปลากระเติบก็มีแต่ใส่นี่หมอช้างเหยียบนะครับเนาะปลาบู ซุ่มพวกปลาขาวปลาอีไทยบ่ทันหอดหม่องมันอยู่ครับมันเฮาก็สิ ผมเฮาก็ขึ้นมาได้น้อยเดียวนึง เฮาก็ปลดได้น้อยนึง นี่เอาหอยนี่เลย ยามมันก็ไล่อย่างนี้เลยนะครับดึงอย่างนี้เลย ดึงให้มันไหลขึ้นโคไปเรื่อยๆก็กองทุ่มนี่ก็กองให้ ไล่ครบแล้วก็ยามนั้นก็ จับส่วนทั้งนี้กลับขึ้นกระตาไปครับยามไปใส่ก็ ไล่ออกสิเลยไล่ออกไปลงในน้ำก็ดึงออกสิเลยครับเห็นบ่ ก็ดึงออกสิเลย ยามพอหูพอกับกำสิเทิงข้างล่างข้างบนใส่ในกระตา ยามสิใส่ก็ดึงออกมาเบิดจังซี่ก็แค่ไปห่อน้ำก็ถิ่มมันออกจากกันนี่ครับง่ายๆครับมองนั่น เร็วพร้อมใส่ก็เร็ว ไล่ออกไล่ออกเลย โอ้ปลาหลาด คือเกี่ยวคือเนาะบันเนาะ ปลาหลาดหรือปลากระทิง ปลากดติดมาตัวหนึ่งครับ หอดส่วงปลาซุ่มนี่แหละครับ ยังอยู่น้อยเดียว โอ้ได้หลายๆตัวของใครนะครับน้องเดียว ปลาซิวเขาเนี่ย ปลาบูไม่แต่ใส่นี่ครับมันเป็นม่องหน่อยครับเหมือนมันเลยได้ใส่ปลาบูใส่หน่อยครับ ส่วนม่องนะครับเนาะ ส่วนม่องเพื่อมีผู้อยากรู้ครับเนี่ยมองพอผมเป็นแนวไหนเด้ ทั้งเทิงกับประมาณนึงสิแหละครับนี่ก็ใส่อันนี้ทั่วไป แล้วก็ตีนมันจะเป็นลูกตะกั่วตัวนี้หน่อยครับ บ่แม่นตะกั่วใหญ่ไม่ได้ครับ ใส่ตะกั่วซ้ำนี่ ยามนะก็ ยามใส่ก็กำลงสิเลยครับ กำลงไหลไหลไหลออกจากกระตาเนี่ยเนาะไหลออกแล้วปุ๊บก็ไปถิ่มลงไปในน้ำมันก็สิพื้อออกสิ เห็นบ่ครับพื้อออกบัดยามยามก็ จุ่มจังซี่เลยครับกำมันปุ๊บไล่เขาเลยเนาะครับเนาะง่ายๆเลยเด้ มองพอผมบ่จับเข่าเด้ เพิ่นเฮ็ดแนวง่ายๆกระตาก็เฮ็ด เอาอัน หยังก็เอาโฟมใส่ไว้นำข้างกระตามันก็ลอยครับ ลอยไปนำเจ้าของขี่กระติกน้ำไปเลยครับยามมันก็ไหลออกเลย เอามือกำไหลออกไหลออกไหลออกยามใส่นะครับก็แค่จับขาวเทิงสั่นนี่ปุ๊บมันก็สิตกลงไปนะครับ ยามเอาขึ้นก็เก็บง่ายๆครับ โอ้คันใดสิได้หลายใครอยู่นี่มึงเดียว สิเบิดแล้วครับยังน้อยเดียวปลาบูมีแต่ใส่นี่ดีเห็นบ่ ว่าปลากดสองตัวพุ่นตัวนี้ คนตัวหนึ่งอยู่ข้างใต้ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละครับปลา บ่ได้หลายเด้ครับนี่โอ้ยแต่ปลาบูส่วนใหญ่ นี่ปลาหลาดบ้านผมหรือปลากระทิงนะครับเนาะ ใส่นี่แต่เก่าใส่นี่หลายเด้ครับ ซิ่วเข้าได้สองตัวครับใส่นี่ ปลาบูนี่หลายแห้งปลาบู เบิ่งเท่าติครับซุ่มเท่าติดขึ้นมา เดี๋ยวผมเอาน้ำหดมองแล้วผม กำลังสิไล่ขึ้นกัน จับไล่อย่างนี้เลยครับพี่น้องครับ เก็บเข้าที่เดิมยามไปออกก็ไล่ออกง่ายๆเลย สำหรับคลิปมายามมองมานี่มาโปรดมองก็ขอ ปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อเข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ